สวัสดีค่ะ ก็ยังวนๆเวียนๆอยู่กับเนื้อก้อนใหญ่ๆนี่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเนื้อแห้งคือเก่าค่ะ แต่มื้อนี้แห้งอีหลีค่ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดซี้นหลอดแดดเดียว สิเฮ็ดเนื้อแห้ง อันนี้ข้อยก็เอิ้นว่าเนื้อนายพรานเด้อค่ะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเป๋ๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อส่วนสะโพกของวัวเด้อค่ะ เอามาหั่นเป็นชิ้นเป๋ๆใหญ่ๆเนาะ บ่ได้หั่นเป็นซอยริ้วเด้อค่ะมื้อนี้ วิธีหมักก็หมักคือเก่าค่ะ แล้วก็เอาไปตากเด้อค่ะ ตากบ่ได้ตากแดดเดียวค่ะมื้อนี้ ตากทั้งเบิดสองมื้อสองแดดค่ะ แดดแห้งๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อแห้งๆรสชาติก็สิออกเค็มนำเด้อค่ะ เฮ็ดเป็นแบบคือโบราณเนาะค่ะ เนื้อนายพรานก็คือว่ายามเราเข้าป่าเนาะค่ะ นายพรานเพิ่นก็สิพกเนื้อเค็มๆเข้าไปในป่านำ เค็มอีหลีค่ะตัวนี้ ความตั้งใจคืออยากให้เพิ่นเค็มๆเนาะค่ะ แห้งกรอบเลยค่ะ ตากแดดแห้งๆสองแดดเนาะค่ะ ได้เนื้อชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แล้วเด้อค่ะ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดเมนูหยังน้อ บ่ได้ยากเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะค่ะ เนื้อแห้งชิ้นใหญ่ๆแบบนี้สิเอามาย่างไฟหอมๆเด้อค่ะ ย่างหอมๆกินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ ก็สิย่างเป็นเตาถ่านค่ะมื้อนี้ ดังไฟเรียบร้อยแล้วก็เอาใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเผาให้หอมเด้อค่ะ เวลาเราย่างกลิ่นถ่านเราสิได้หอมๆเนาะค่ะ ย่างอะถ้าไฟแรงเกินไปเราก็เติมขี้เถ้าเด้อค่ะ ลดอุณหภูมิของไฟ ย่างพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้ล่ะค่ะ เนื้อแห้งถูกไฟถ่านอ่อนๆก็หอมหอมเด้อค่ะ ก็ย่างพลิกกลับไปกลับมาจั่งซี้ล่ะค่ะ ด้วยความที่เพิ่นแห้งแล้วเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็สิไหม้ง่าย ก็ให้ระวังไฟไว้ ย่างเนื้อแห้งๆหอมๆจั่งซี้ก็คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยเด้อค่ะ คันไผได้เนื้อแห้งเนาะค่ะ เป็นเด็กน้อยนี่ก็สิมาบ่ายข้าวอ้างกันค่ะ ก็ตามประสาเด็กน้อยแหล้วเนาะค่ะ ได้ของแซ่บของดีก็สิแล่นเอาไปอ้างหมู่ค่ะ บ่ายแจ่วบอง บ่ายปลาทูจั่งซี้ล่ะค่ะ คิดพ้อสมัยเด็กน้อยก็มีความสุขเนาะค่ะ บ่ได้คิดหยังหลายเนาะ อยู่มื้อมื้อหนึ่งก็ได้เล่นได้ม่วนได้หัวไปจั่งซั้นล่ะค่ะ เอามาเว้าถึงย่างเนื้อแห้งเด้อค่ะ อันนี้ก็เอาลงพร้อมกันให้ได้สี่ชิ้นค่ะ ย่างไปแห้งๆเหลืองๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็สิทางนอกเพิ่นก็สิกรอบๆเด้อค่ะ ทางในเพิ่นก็สินุ่มๆเด้อค่ะ เราหั่นตามลายเส้นของเนื้อเนาะค่ะ เวลากินกับเวลาฉีกก็สิได้ texture ของเนื้อค่ะ ก็กินกับอันนี้เลยค่ะ แจ่วบองของข้อยแซ่บๆเนาะค่ะ ว่าเป็นแจ่วบองนี่มันก็บ่ได้เค็มหลายเด้อค่ะ กินกับเนื้อเค็มนี่ก็พอดี มื้อนี้ไปตลาดก็ได้ไส้ย่างมานำค่ะ ไส้ยัดไข่แล้วก็ไส้อ่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้อของเราเป็นผู้ลองชิมเด้อค่ะ อืม
โอ้ยกรอบกรอบอื
<laughs>
ม
นัว <laughs> นัวไหมคะลุง อันนี้ทำเป็นเนื้อเค็มนี่นี่ เนื้อนายพราน เห็นบอกที่ว่านายพรานเวลาเอาเขาปลาเขาจะห่อข้าวเหนียวกับเนื้อเค็มๆไป
อืม
นี่อ้วนอ่านในนิยายเออ
ไป ใบเขาใบเขา
บายเขา <laughs> เขาจะกินเปล่าด้วยค่ะเนื้อด้านเฮา <laughs> แต่ไม่จะไปกินเป็นกับแกล้มก็บอกอีกต่างหากว่ากินเป็นกับแกล้มนะลุงเนาะ อ่าแจ่วบองน้ำค่ะลุง
เนาะ
แจ่วบองแซ่บพอแจ่วบองเฮาแซ่บเนาะ โอเคโอ้
ว่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อืม
อืม
เหนียวป่ะลุง
มันเหนียวมันเหนียวไม่เหนียวเลยเห็นไหม
เหนียวอืมเหนียวเลยเห็นไหมเราย่างไฟอย่างนี้ย่างสิกับสิเก็บไปได้โดนนะคะ
อืม
โอเคอ่ำเลยอืมของหมัก <laughs> นัวแซ่บ เนื้อนายพรานเขาเรียก เนื้อนายพรานเนื้อนายพรานอ่านหลองไผ่อ่านยำนายพรานเขาเขาปลาเราจะมีเนื้อเข้มๆไปเข้มเติบ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าสิมักกันเด้อค่ะ คลิปย่างเนื้อนายพรานของเราเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาค่ะ สวัสดีค่ะ